สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา present ฟีเจอร์ในรูปแบบของ Point of Sale ก่อนอื่นจะไป Point of Sale ก็ต้องแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ CU Solution นะครับ เป็นทีมงานที่มีความรู้ความสามารถทางด้าน Odoo นะครับ ถ้าสนใจติดต่อในเรื่องการใช้บริการในเรื่อง Implement การ Customize หรือจะซื้อ Add-on ของแอปพลิเคชัน ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ วันนี้เรามีโจทย์มาว่าใน Point of Sale เนี่ยครับ เรามีฟังก์ชันใน Odoo Standard มีฟังก์ชันในการ Control Price นะครับ เราเลื่อนมาที่ฟังก์ชันนี้ครับ ฟังก์ชันเขาเรียกว่า Price Control ใน Price Control เนี่ย เราสามารถติ๊กได้ แต่ Odoo ก็บอกว่าในกรณี Price Control เนี่ย เราก็จะห้ามให้พนักงานที่สิทธิ์ได้ User เนี่ยสามารถแก้ไขราคาได้ โอเค ผมกด save ไว้ก่อน โอเค เราไปดูฟีเจอร์นิดหนึ่งนะครับ ในสินค้าของผมก็จะมีประเภทที่เป็น Product แล้วก็จะเป็นประเภท Discount อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ Discount นี้จะเป็นตัว Service นะครับ โอเค คราวนี้ก่อนที่จะเริ่มใช้งานผมก็ต้องมาปรับสิทธิ์ในตัวนี้ก่อนนะครับ ในตัว Access Right User นี้ผมให้เป็น User ถ้าสิทธิ์เป็น User เนี่ยครับ ตรง Action ที่เรา set up Price Control ก็จะทำงานทันทีไม่ให้เราแก้ไขราคา โอเค ลองไปดูในฟีเจอร์ใน Odoo Standard เข้าไปเลยครับ Let's go โอเค เข้าไปที่ Order จะสังเกตว่าผม select ราคาอะไรก็แล้วแต่สังเกตว่า price ตรงนี้จะห้ามใช้งาน โอเค เราไม่สามารถแก้ไขราคาใดๆทั้งสิ้นได้นะครับ เพราะเราติ๊ก price ไม่ได้ เหมือนกันใน discount นี่ครับ ผมเลือกผมติ๊ก discount ออกมา ผมก็แก้ไขราคาอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนี่ครับ นี่คือฟีเจอร์ใน Odoo ห้ามแก้ทั้งสิ้นเลยนะครับ แก้ได้ quantity เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะครับ price ห้ามแก้ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาเราก็จะมี requirement เพิ่มเติมลูกค้าเราที่ไม่ปกตินะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นบอกว่าถ้าในกรณีนะครับที่ผมขอนึก back end กลับมาก่อนครับ ในกรณีที่ห้ามแก้ไขราคาก็จริง แต่สินค้าบางรายการอยากให้แก้ไขได้ เช่นประเภท service อาจจะ manual แก้ไขได้เอง จะทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันที่ตรงนี้ก่อนครับ ผมไปที่ user ปรับตั้งค่าเป็น admin ก่อนนะครับ โอเค แล้วกลับไปตั้งค่าตรงนี้นิดหนึ่งครับ refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วเข้าไปที่ตัว setting ใน setting หลังจากเราเปิดใช้งานฟังก์ชันที่เรียกว่า Price Control ตัวนี้นะครับ เราจะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งชื่อว่า enable modify price off ชุดนี้หมายความว่าเราจะเขียน override ไปแค่อีกรอบหนึ่งว่าอะไรบ้างที่เราให้สามารถแก้ไขได้ เช่นผมติ๊กมาปุ๊บก็จะบอกว่ามี Service ถ้าอะไรที่เป็น type service เนี่ยโอเค เราจะแก้ไขสามารถเซตราคาได้แก้ไขเลย อย่างนี้เป็นต้น โอเค สังเกตว่าใน Product ของผมก็จะมีอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ที่เป็น Discount ผมแตกใน Service นะครับ อยู่ในกลุ่มของ Discount Man Manual Discount ลองเข้าไปดูครับว่าฟังก์ชันทำงานยังไง ก่อนจะไปผมก็ต้องลดสิทธิ์ตัวเองเป็น User นิดหนึ่ง เพื่อจะให้ฟังก์ชันทำงานได้สมบูรณ์แบบ โอเค หลังจากผมเสร็จแล้วผม refresh หน้าจอ ไป let's go ครับ เข้าไปหน้า Odoo โอเค ผมเข้าไปที่ Order เหมือนเดิม สังเกตผมเลือกราคาชุดนี้ก็ยังไม่ให้แก้ไขราคาได้เหมือนเดิม สังเกตไหมครับ ยังให้ price ยังถูก disable ไม่ให้แก้ไข ผมเลือก discount ปั๊บเมื่อไหร่ครับ ผมใส่ discount ผมสามารถแก้ราคาแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เราแก้ราคาได้ สังเกตว่าภาพนี้คือฟังก์ชันที่เราเขียนเพิ่มมาใน Odoo Standard ลูกค้าขอแบบไหน เรายินดีจัดให้ ดังนั้นฟีเจอร์ใน Odoo นะครับ เราก็สามารถสร้างเขียนให้ทำงานคู่กับ Odoo แล้วสามารถมีศักยภาพสูงกว่า Odoo ตามความต้องการของลูกค้าได้ นี่คือฟีเจอร์ Price This Price Control แต่สามารถกำหนดเพิ่มเติมว่าประเภทใดบ้างที่สามารถแก้ไขราคาได้หลังจาก control แล้วเป็นต้นนะครับ นี่คือฟีเจอร์ในด้านของ Odoo Odoo นะครับในรูปแบบของ CU Solution Team นะครับ ถ้าสนใจในบริการและโซลูชันต่างๆ ในการใช้งาน Odoo ลองติดต่อทีมงานหลังบ้านได้เลยนะครับ ทีมงานเรามีความรู้ความสามารถอย่างเชี่ยวชาญ อย่างแน่นอนนะครับ ติดต่อได้เลยครับ CU ครับ ย้ำนะครับ CU ครับ CU ขอบคุณครับ สวัสดีครับ